สวัสดีค่ะ จะมาชวนทำเค้กกาแฟแบบคลีนนะคะ ค่ะ เดี๋ยวไปเริ่มทำกันเลยนะคะ ค่ะ ก็ใช้ไข่ไก่1ฟองนะคะ แล้วก็เราก็จะตีไข่ให้เข้ากันนะคะ ก็ใช้ส้อมหรืออุปกรณ์ที่เรามีอยู่นะคะ ใช้ง่ายๆค่ะ ตีไข่ให้เข้ากัน แล้วก็ หลังจากนั้นเราก็จะเติมนมลงไปนะคะ ประมาณครึ่งหนึ่งของปริมาณไข่ไก่ค่ะ แล้วก็ตีให้เข้ากันอีกเหมือนเดิมนะคะ แล้วเราก็จะมาเตรียมกาแฟสำหรับผสมในเค้กนะคะ กาแฟ1ช้อนโต๊ะ กับน้ำเปล่าประมาณ 50 ml นะคะ อันนี้เป็นน้ำร้อนนะคะ แล้วก็เขย่าหรือคนให้กาแฟกับน้ำเข้ากันนะคะ เติมน้ำตาลหล่อฮังก๊วยลงไปประมาณเกือบ1ช้อนชานะคะ แล้วก็เติมน้ำกาแฟลงไปค่ะ ค่อยๆคนผสมให้เข้ากันนะคะ สีสวยหอมกาแฟ แล้วก็จะใส่ข้าวโอ๊ตนะคะ ใช้ข้าวโอ๊ต 5 ช้อนโต๊ะค่ะ เมล็ดแตงโม 1 ช้อนโต๊ะค่ะ แคนเบอรี่ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันอีกรอบหนึ่งนะคะ ใส่เมล็ดเจียประมาณ 3/4 ช้อนโต๊ะค่ะ คนให้เข้ากันอีกรอบหนึ่งนะคะ แล้วก็ไปเตรียมเทลงพิมพ์กันนะคะ เอากระดาษไขใส่ลงไปในพิมพ์ค่ะ เทส่วนผสมลงไปนะคะ ค่อยๆเทนะคะ หลังจากนั้นก็เขี่ยให้มันกระจายทั่วๆกันนะคะ แล้วเราแต่งหน้าด้วยเมล็ดมะม่วงหิมพานต์นะคะ วางตกแต่งบริเวณหน้าเค้กตามชอบได้เลยนะคะ เสร็จแล้วเรานำเข้าเตาอบนะคะ ที่ไฟ 180 องศา ไฟบนล่างเปิดพัดลมนะคะ 20 นาทีค่ะ อันนี้อบเสร็จแล้วค่ะ เค้กหอมมากเลย แล้วก็ดูสีสวยน่าทานนะคะ โอเค แล้วเราก็จะยกตัวเค้กออกจากพิมพ์นะคะ ดูน่าทานไหมคะ เดี๋ยวจะตัดให้ดูเลยนะคะ แล้วก็จะชิมเลยค่ะ เอาขนาดประมาณนี้ก่อน หอมมาก ค่ะ อร่อยนะคะ ก็คือจะมีความหวานอ่อนๆนะคะ แล้วก็มีความหอมมันของตัวธัญพืชต่างๆนะคะ ก็เหมาะกับคนที่กำลังคุมน้ำหนักอยากสุขภาพดีนะคะ ลองทำกันดูนะคะ